มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอไม่รับตัวเอาไว้ส่งตัวแอมคืนตำรวจ หลังให้ยา-น้ำเกลือเผยสภาพล่าสุด หมอไม่รับตัวแอมเอาไว้ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 26 เมษายน 2566 ภายหลังจากที่มีการนำตัวนางสรารัตน์ รังสีวุฒาพรหรือว่าแอม ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ที่พบความดันโลหิตสูงขึ้นถึง 170 และ 220 อยู่ตลอดเวลา จนพนักงานสอบสวนต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ชีพจากศูนย์เอราวัณเข้ามาตรวจสอบอาการและนำตัวส่งยังโรงพยาบาลตำรวจทันที โดยมีรายงานว่าภายหลังส่งตัวผู้ต้องหาไปพบหมอที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว ก็ได้ทำการตรวจร่างกาย พร้อมกับวัดความดันเบื้องต้นพบว่าความดันของผู้ต้องหานั้นสูงขึ้นไปจนผิดปกติ หมอจึงรีบบรรเทาอาการพร้อมกับให้น้ำเกลือ พร้อมให้นอนพักรอดูอาการจนเริ่มทุเลาและไม่น่าจะเป็นอันตราย ก็เลยให้เจ้าหน้าที่รับตัวกลับมากองปราบทันที ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าหลังจากรับตัวกลับมาแล้ว เจ้าหน้าที่ก็คอยติดตามดูแลอาการอยู่ตลอดเวลา ส่วนตัวนางสรารัตน์นั้น ในเช้าวันนี้อยู่ในสภาพอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด พร้อมเปิดเผยด้วยว่าตนเองยังมีอาการอ่อนเพลียและยังวิงเวียนศีรษะ เพราะว่าตนเองป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว หลังถูกจับก็เลยทำให้เกิดความเครียด แต่หลังจากกินยาไปบ้างแล้วอาการก็เริ่มดีขึ้น ตอนนี้สิ่งที่อยากได้ที่สุดก็คือเสื้อผ้าชุดชั้นในและแปรงสีฟัน เพราะว่าตั้งแต่ถูกจับตนเองก็ยังอยู่ในเสื้อผ้าชุดเดิมอยู่เลย หมอไม่รับตัวเอาไว้ส่งตัวแอมคืนตำรวจ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ